เมนูในมื้อนี้ก็สินำเสนอ อันดับแรกก็สิค้างหม้อไว้ก่อนเด้อจ้า ค้างหม้อไว้ท่าน้ำมันเดือด แล้วก็สิคิดก่อนว่ามื้อนี้สิเฮ็ดเมนูหยังอ้างหมู่น้อ ก็มารับชมกันเลยเด้อจ้า วัตถุดิบของเราก็มีใบมะขามอ่อน ผักแพว ต้นหอม ผักแพวก็พอสิรู้แล้วเด้อจ้า แล้วก็มีกบ กบนี่เราสับ ลอกหนังแล้วก็สับเด้อจ้า แต่ก็สิเอาหนังไว้กินคือเก่า จักสิลอกไว้เฮ็ดหยัง เพื่อ แซ่บเนาะหนัง แต่ผู้ชายเพิ่นบ่กินหนังมันนั่นนะ บางคนเพิ่นก็บ่กินเด้อจ้า เพิ่นว่ามันสีสันบ่เป็นตาแซ่บ แต่อันนี้กินจ้า คันกินหนังกบนี่เป็นหยังที่แซ่บคัก โอ๊ย บ่เว้าหลาย ไปเฮ็ดกันเลยจ้า พอหม้อเราเริ่มเดือดแล้ว เบิ่งดูเดือดฟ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 ดเป็นตาย้านคัก หอมก็หอมเด้อจ้า หอมสมุนไพรที่เราต้มไว้น่ะจ้า หม้อเริ่มเดือดแล้วเราก็สิเอากบลงไปใส่เด้อจ้า กบในมื้อนี้เราก็ใส่กบสองตัว กบจากคลิปก่อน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 พู้นล่ะจ้า มันเหลือหลายตัวอยู่ ใส่กบลงไปเรียบร้อยแล้วเราก็ท่าให้กบมันสุกเด้อจ้า กบก็ประมาณห้านาทีจ้า แต่เราก็สิใส่น้ำปลาร้าวิเศษลงไปพร้อมหน่อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลาย เพราะเราสิปรุงน้ำไอ้ต้มเราอีกรอบหนึ่งอยู่จ้า พอหม้อเราเริ่มเดือด กบเริ่มสุกแล้ว เราก็สิเอาใบมะขามอ่อนของเราละจ้า ใส่ไปเบิดเลยจ้า ใบมะขามอ่อนอันนี้เป็นใบมะขามหวานเด้อจ้า สิบอกให้ ซื้อมาแต่ละเทื่อบ่ค่อยส้มจักเทื่อ แต่ก็แม่นใบมะขามส้มนี่มันบ่มีขายบ่ฮึ หรือว่าเขาเจ้ามีแต่ใบมะขามหวาน พอใส่ใบมะขามลงไปก็คนจักหน่อยเด้อจ้า ซิมเบิ่งน้ำก่อนว่ามันเค็มแรงบ่ ถ้าบ่เค็มแรงก็ถือว่าผ่าน เพราะเราสิปรุงน้ำมันอีกอยู่จ้า หลังจากนั้นเราก็ปิดแก๊ส ตักไอ้ต้มกบของเราใส่กะละมังน้อยไว้ แล้วก็สิทำการปรุงจ้า ปรุงเราก็บ่มีหยังหลายก็ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ปลาชูเพิ่มความนัว ใส่พริกป่น ใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วนี้เพิ่มรสชาติและเพิ่มสีสันให้น้ำต้มของเราเป็นหนืดๆว่าซั้น หลังจากนั้นเราก็สิใส่ผักแพวแล้วจ้า ผักแพวกับต้นหอม อันนี้คนสกลเขาเรียกซั่วกบจ้า แต่ปกติเพิ่นสิตำเอาเด้อ อันนี้มันกบ กบพันปี มันตำบ่ได้ดอก ตำก็บ่แหลกจ้ะ กระดูกมันแข็งบักคัก คนคนให้เข้ากันแล้วเราก็สิซิมน้ำต้มมันเด้อจ้า เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อันนี้ซั่วกบจ้า ใส่ผักแพรวหอมหอม หน้าตาก็ประมาณนี้ ตาแซ่บบักคักจ้า มาเด้อ